เรื่องปอบยายสา ตอนที่สอง ฉันจึงบอกก้อยว่า พี่จะเล่าอะไรให้ก้อยฟัง แต่ว่า พาพี่ไปดูที่หลังบ้านก่อนสิ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง จากนั้นฉันกับก้อย ก็พากันเดินไปที่หลังบ้านของยายสา เดินไปที่กอไผ่ พอเดินไปยังไม่ถึงกอไผ่ ก็เจอซากไก่ สองสามตัวเลยทีเดียว สภาพไก่ยังสดๆใหม่ๆ ตายใหม่ๆอยู่เลย ก้อยก็บอกว่านั่นไงไก่ ทุกเช้ายายจะให้ก้อยมาเอาไก่ที่นี่ทุกเช้าไปย่างกิน โอ้วันนี้มีหลายตัวเลย ก้อยจะเอาไปย่างกิน ฉันจึงบอกก้อยว่า เดี๋ยวก่อน ดูสิ ไก่มันเป็นสภาพแบบเนี้ย ยังจะกล้ากินอีกเหรอ เครื่องในตับไตไส้พุงก็ไม่มี รู้ไหมว่าไก่ใครเอามาจากไหน ก้อยตอบว่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นยายบอกให้เอาไปกินทุกวันเลย ยายเอามาจากไหนก็ไม่รู้ ฉันจึงบอกก้อยว่า ได้ยินไหม ผู้ใหญ่บ้านประกาศอยู่บ่อยๆ ว่าไก่ของชาวบ้านหายนะ ได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศบ้างไหม ไม่ใช่ไก่หายธรรมดาธรรมดานะ ชาวบ้านบอกว่าเจอผีปอบผมยาว มากินไก่ชาวบ้าน เจอกันแบบนี้อยู่หลายคนเลยล่ะ เดินตามพี่มาดูนี่สิ พี่จะพาไปดูอะไรบางอย่าง ฉันได้พาก้อยเดินไปที่กอไผ่กอสุดท้าย ซึ่งกลิ่นเหม็นเน่านั้น ก็ยังตลบอบอวนอยู่เหมือนเดิม ฉันกับก้อยได้ส่องเข้าไปดูข้างในกอไผ่กอเดิม ภาพที่เห็นและกลิ่นที่ตีเข้าจมูก มันน่าสะอิดสะเอียนเป็นอย่างมาก ซากไก่มากมาย มันเน่าเหม็นจนหนอนพากันมาชอนไชยั้วเยี้ยเต็มไปหมด พอเห็นภาพดังนั้นแล้ว ก้อยได้อาเจียนออกมาอย่างหนัก ก้อยบอกว่า ไม่เอาแล้ว หนูไม่กินไก่แล้ว หนูไม่อยู่ที่นี่แล้ว หนูกลัว ช่วยหนูด้วยพี่ ฉันจึงบอกก้อยว่า นิ่งไว้ก่อน อยู่เฉยๆ ทำตัวเป็นปกติ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวพี่จะหาทางช่วยเอง พี่เคยเห็นกับตาพี่แล้ว วันนั้นน่ะ ยายสา แกนั่งกินไก่อยู่ข้างโอ่งแดง ข้างเล้าไก่ของก้อยนั่นแหละ ถ้าก้อยยังไม่เชื่อแล้วก็ คืนนี้ก็แอบตามแกไปดูสิ ว่าแกไปทำอะไรตอนกลางคืนดึกๆดื่นๆ ตามแกไปดูเลย เพื่อความมั่นใจไงล่ะ ตอนที่ฉันยังไม่รู้ว่าใครเป็นปอบ ฉันก็ไม่ได้กลัวขนาดนี้ แต่พอรู้ตัวแล้วเท่านั้นแหละ ว่ายายสาเป็นปอบ ฉันก็ยิ่งกลัวและก็หวาดผวาอย่างหนัก เพราะว่าบ้านแกอยู่ติดกับบ้านฉัน แล้วน้องก้อยล่ะ จะเป็นยังไง เพราะว่านอนอยู่กับยายสาทุกวัน อยู่บ้านด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน กินไก่ตัวเดียวกันอีกต่างหาก คงจะผวาหนักน่าดูเลย ข่าวเรื่องไก่หาย ก็เกิดขึ้นต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนเลย ไม่มีใครสามารถแก้ปัญหานี้ได้ มีแต่คนหวาดกลัวหวาดผวา ไม่หาเลาะเที่ยวตอนกลางคืนกันเลย พักหลังมานี้ฉันสังเกตเห็นยายสา แกเอาซากไก่อยู่กอไผ่แก ออกมาเผาทิ้งจนหมด ซึ่งก่อนหน้านั้นแกไม่เคยเผาอะไรเลย แกคงจะกลัวคนรู้ว่าแกเป็นปอบลักกินไก่ชาวบ้าน แกก็เลยเผาหลักฐานจนหมดเกลี้ยงเลย ส่วนก้อยก็ได้มาเล่าให้ฉันฟังว่า ตอนกลางคืนดึกๆ ยายก็ออกไปข้างนอกทุกคืนเลย มีอยู่คืนหนึ่ง ยายลุกขึ้นมาจากที่นอน ปล่อยผมยาวปกหน้า แล้วยายก็ค่อยๆเดินลงมาจากบันได ลงไปชั้นล่าง พอเห็นอย่างนั้นแล้ว หนูก็เลยแอบเดินตามไป แล้วยายก็เดินเข้าไปในคอกไก่ของตัวเองนั่นแหละ แล้วยายสาก็จับไก่ขึ้นมา หักคอไก่ทันที โดยที่ไก่ยังไม่ทันได้ร้องเลย จากนั้นแกก็ใช้มือทั้งสองข้าง แหกตัวไก่ แล้วกินตับไตไส้พุงไก่จนหมดเกลี้ยงเลย พอหนูเห็นอย่างนั้นแล้วหนูก็รีบขึ้นบ้านนอนเลย รีบปิดประตูล็อกกลอนห่มผ้าอย่างแน่นหนา หนูกลัวมากๆเลย จากวันนั้นเป็นต้นมา หนูก็ไม่นอนห้องยายอีกเลย พอฉันได้ฟังดังนั้นฉันก็สงสารก้อยเป็นอย่างมาก แต่ฉันก็ยังคิดไม่ออกว่าจะช่วยแกยังไงดี เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ค่ะ ดิฉันจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ